แล้วนโยบายในการเลือกดอกเบี้ยน่ะผมว่าคงไม่แตะธนาคารพาณิชย์หรอก
ครับ อืม
ถ้าเท่าที่ผมดูนะเพราะว่าเอาจริงคุณเศรษฐาท่านก็ยังใหม่อ่ะการจะขยับนโยบายทางเศรษฐกิจอ่ะมันไม่สามารถทำได้ทีเดียวเพราะว่ามันต้องแบ่งปัน รีซอสที่เกิดขึ้น
จารย์เอพูดแตะนโยบายของรัฐบาลก็ดีแล้วนะครับ
ครับ
เพราะว่าท่านอาจารย์บรรณอก็เปิดช่องนะ บอกว่าถ้าจะแถลงนโยบายต่อสภาก็ แปด กันยาเนี่ยได้นะ
อ๋อมาเลยเนาะ
ให้พร้อมกันแล้วกันนะ แต่ว่ากว่าจะแถลงนโยบาย
อ่า
กว่าจะจัดทัพ กว่าจะจัดทำงบประมาณ กว่าจะขับเคลื่อนนโยบายออกมาจริงๆเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าจะทันปีนี้หรือเปล่า หรือต้องไปลุ้นปีหน้าเลยนะ
ครับ
นะครับอันนั้นเดี๋ยวว่ากัน
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่รัฐบาลพยายามส่งสัญญาณนะครับ ถ้าจับจากที่มีการหาเสียงกันไว้เนี่ย เรื่องดอกเบี้ยนะครับ
ครับ
เรื่องดอกเบี้ยเนี่ยดูเหมือนจะมีซุ้มเสียงคล้ายๆว่าทางรัฐบาลคุณเศรษฐาเนี่ยอยากเห็นธนาคารคงดอกเบี้ยเพื่อช่วยลูกหนี้เอาไว้ก่อน
ครับ
เศรษฐกิจมันยังไม่ฟื้นมันยังไม่ดีเนี่ย ถ้าแบงก์ไม่คงดอกเบี้ย ไม่ตรึงดอกเบี้ยช่วยลูกหนี้เนี่ย เดี๋ยวมันจะไม่ไหวนะ อันเนี้ยคุณเอ๋คิดว่ามีน้ำหนักไหม
ครับ
มีน้ำหนักไหม เออ อันเนี้ยไม่ต้องรอกฎหมายนะ มันขอกันได้หรือเปล่า
ฮะ
แล้วถ้าขอเนี่ยมันจะออก action ได้เร็วไหมครับ จารย์เอ๋
เออจริงๆผมคิดว่าท่านคงไม่เข้าไปแทรกแซงผมว่าท่านท่านไม่แทรกแซงหรอกแต่ว่าอาจจะอาจจะไปจัดการเรื่องธนาคารของรัฐมากกว่าเพราะอันนั้นมันมีอำนาจอยู่แล้วตามตามตามอำนาจของรัฐบาลผ่านกระทรวงการคลังผ่านหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องซึ่งผมเชื่อว่ามันก็สอดรับกันอะว่าเฮ้ยถ้ากนง.ไม่ขึ้นดอกเบี้ยแบงก์ก็ไม่มีเหตุผลต้องขึ้นดอกเบี้ย
อืม อืม อืม
แต่ว่าจะลดดอกเบี้ยไหมผมว่าก็คงไม่มีเหตุอะไรมากกว่า
ครับ
นะครับแต่คราวนี้เนี่ยรอบนี้ผมคิดว่าดูถ้าดูข่าวนะโอ้โหกระแสของคนที่สนับสนุนเนี่ยออกมาละออกไปที่พรรคแล้วบอกว่าช่วยนั่นช่วยนี่ช่วยนู่นเพราะว่าปัญหาเศรษฐกิจมันรุมเร้าจริงๆฉะนั้นผมคิดว่าอะไรที่มันเป็นภาระของของประชาชนเนี่ยรัฐบาลนี้ไม่ให้แตะอยู่แล้วล่ะผมเชื่อว่าเขาจะพยายามไม่ให้แตะอะไรที่ถ้าฉันไม่มีนโยบายช่วยอ่ะก็กรุณาอย่าทำอะไรให้มันแย่ลงการขึ้นดอกเบี้ยถ้าผมเนี่ยมันทำให้แย่ลงฉะนั้นเนี่ยยังไงต้องพูดคุยกันก่อนว่าพักไปก่อนแล้วนโยบายในการเลือกดอกเบี้ยน่ะผมว่าคงไม่แตะธนาคารพาณิชย์หรอก
ครับ อืม ครับ อืม
ถ้าเท่าที่ผมดูนะเพราะว่าเอาจริงคุณเศรษฐาท่านก็ยังใหม่อ่ะท่านก็คงยังยังต้องแรงมีมีพลังสนับสนุนแล้วก็เพื่อไทยไม่ได้รัฐบาลหลายปีมากเขาก็บอกว่าพอพอเพื่อไทยไม่ได้รัฐบาลเนี่ยมันก็ไม่ได้มีคนคือไม่ไม่ไม่เหมือนกับตอนนั้นนะที่เป็นไทยรักไทยที่แบบโอ้โหเรียกว่ามีแขนมีขามีข้าราชการตอนนี้มันไม่ใช่แล้วไงงั้นการที่จะไปต่อ
ครับ อืม อืม ครับ
หายไปหลายปีนะผมว่าเขาคงไม่ไม่โฉงฉางฉะนั้นเนี่ยคงจะใช้เครื่องมือของรัฐมากกว่าที่ที่จะเกิดขึ้นแต่ว่าสิ่งหนึ่งซึ่งซึ่งน่าจะทำก็คือพักหนี้เกษตรกรอะไรเงี้ยผมเชื่อว่ามีโอกาส
อืม อืม
เพราะว่าอะไรก็ตามที่มันทำได้โดยอำนาจของรัฐบาลเนี่ยผมเชื่อว่าเขาทำแต่การจะคาดหวังว่ามาแล้วทำอะไรเลยเนี่ยผมว่ารอบนี้ต้องคิดให้ถ้วนถี่หนึ่งก็คือว่า
ครับ
เอ่อถ้าดูโผครม.เนี่ยครม.เศรษฐกิจเนี่ยอยู่หลายพรรคมากเลยโอเคอยู่เพื่อไทยคุณเศรษฐาท่านเป็นนายกท่านเป็นรัฐมนตรีคลังแล้วก็จะมีรองนายกแต่ว่ารัฐมนตรีเศรษฐกิจเนี่ยไปอยู่ในรวมไทยสร้างชาติไปอยู่ในพลังประชารัฐไปอยู่ในภูมิใจไทยมันเลยทำให้ไม่เบ็ดเสร็จเหมือนยุคหนึ่งถ้าใครตามการเมืองคือไทยรักไทยเนี่ยเบ็ดเสร็จคือเศรษฐกิจเนี่ยกุมอยู่ในมือที่เกิดขึ้นงั้นผมเลยมองว่าการจะขยับนโยบายทางเศรษฐกิจเนี่ยมันไม่สามารถทำได้ทีเดียวเพราะว่ามันต้องแบ่งปัน
อืม อืม อืม
รีซอสที่เกิดขึ้นนะครับฉะนั้นเนี่ย
อืม
ผมคิดว่าอะไรก็ทำได้เนี่ยคงจะทำแต่ว่าคงยังไม่ได้ไปแตะธนาคารพาณิชย์แต่ถ้าใจผมนะเขาคงจะกระซิบไปบอกว่าท่านอย่าขึ้นดอกเบี้ยรอบนี้เลยเดี๋ยวรอให้ผมเข้าไปทำงานก่อนแล้วถ้าเกิดว่านโยบายมันทำให้เงินเฟ้อมันสูงขึ้นหรือว่าต่างประเทศกดดันน่ะค่อยไปทำรอบหน้าก็ได้แต่ผมเชื่อว่าก็เป็นงานที่หินเหมือนกันเพราะว่าเศรษฐกิจที่ผ่านมาหนึ่งมันค่อนข้างจะฝืดเคืองตัวเลขก็บ่งชี้ว่าไม่ดีการเมืองที่มีปัญหามันก็ลากไปสู่อะไรหลายๆเรื่องที่เกิดขึ้นฉะนั้นเนี่ยนโยบายต่างๆที่เพื่อไทยทำผมว่ามันก็อาจจะยังไม่สามารถทำได้ทีเดียวหรอกเพราะว่าอย่าลืมนะกระตุ้นเศรษฐกิจได้อะแต่มันเป็นภาระของของเอกชนเหมือนกัน
ครับ อืม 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 ครับ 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 อืม
เช่นขึ้นค่าแรงมันดีอะแต่ว่าไหวไหมล่ะสองก็คือเหรียญดิจิตอลเนี่ยเงินดิจิตอลเนี่ย
ครับ อา ครับ
ในทางกฎหมายบางท่านก็บอกว่าเฮ้ยมันทำได้หรอ
ครับ
นะครับแล้วก็เรื่องของปรับเงินเดือนปอตรีเป็น สองหมื่นห้าพัน นะถ้าใครจำได้สมัยไทยรักไทย หนึ่งหมื่นห้าพัน นะจำได้นะ หนึ่งหมื่นห้าพัน
อืม
ปุ๊บ
ครับ
ราชการน่ะปรับขึ้นก่อนเลยแล้วก็เอกชนก็ทยอยปรับขึ้นแต่รอบนี้สองหมื่นห้าพัน
ครับ
เนี่ยเออผมว่าก็ไม่ง่ายนะเพราะว่าเศรษฐกิจ
อืม
ภาคของธุรกิจบางประเภทมันมันไม่มีรายได้มาพอที่จะมาจ่ายค่าใช้จ่ายฉะนั้นเนี่ยถ้าดูโจทย์รอบนี้ผมว่ามันมีการจำกัดมากกว่าฉะนั้นเนี่ยผมเดาว่าอะไรก็ตามที่ไม่เป็นบวกเนี่ยก็อย่าเป็นลบกับเศรษฐกิจในปีนี้เลยแล้วก็ค
ครับ ค่รับ
อยไปลุ้นจริงๆคือปลายปีแล้วต้นปีหน้ามากกว่า
ครับ จารย์เอ๋พูดถึงปริญญาตรี หมื่นห้าพัน เนี่ย เขารู้เลยนะว่ารุ่นใหญ่นะเนี่ย <chuckles> บางคนจำไม่ได้แล้วนะ
<laughs> จำได้ จำได้หมื่นห้า
<chuckles> จำได้นะ <chuckles> ครับ
จำได้จำได้
ย้อนย้อนนิดเดียวนะ เรื่อง เรื่องดอกเบี้ยเนี่ย เอ่อ จารย์เอ๋คิดว่าถ้าสั่งก็คงสั่งแบงก์ของรัฐในเรื่องการตรึงดอกเบี้ย
ใช่ครับ
ซึ่งทำได้เลย แต่สำหรับแบงก์เอกชนคงจะเป็นลักษณะคุณขอมาร้องขอ
ครับ
นะ ซอฟต์ๆในช่วง ฮันนีมูนพีเรียด ซะมากกว่า และผมเชื่อว่าถ้า ถ้านายกเศรษฐาขอเนี่ย ผมว่าถ้าไม่นานเกินไปไม่เหลือบ่ากว่าแรงเกินไป ผมว่าแบงก์เอกชนก็น่าจะให้นะ อันนี้ถ้ามองกันตามเนื้อผ้านะ ฉะนั้นเดี๋ยว เดี๋ยวตามดูกันแล้วกันนะครับเรื่องของการตรึงดอกเบี้ยเพื่อช่วยเหลือลูกค้าในยามที่เศรษฐกิจไทยยังฟื้นตัวไม่เต็มที่
ครับ ครับ
ทั้งจากแบงก์รัฐแล้วก็แบงก์เอกชนนะครับ ทีเนี้ยจารย์เอ๋นิดนึงนะ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยไปแตะเงินดิจิตอล แปด เดือน แปด คลุมทั้งเดือนครับ ขยายให้ด้วยเงื่อนไขที่แตกต่างจากช่วงแรก แต่ยังคงเป็นเงื่อนไขพิเศษนะครับ สมัคร Money Plus Online ศูนย์ศูนย์หนึ่ง Basic Technical หลักสูตรฮอตตลอดกาลของเราในราคาพิเศษแล้วแถม Money Plus Online ศูนย์ศูนย์สี่ ศูนย์ศูนย์สี่ เนื้อหาส่วนแรกเป็นกลยุทธ์การลงทุนหุ้นสินค้าโภคภัณฑ์น้ำมัน โรงกลั่นปิโตเดินเรือ ยาง อีกส่วนหนึ่งส่วนหลังจะเป็นเทคนิคอล ต่อยอดเป็นเรื่องของการลงทุนเพื่อกินคำโต Trend Following กระแสตอบรับดีมาก สนใจเชิญนะครับ สแกน คิว อาร์ Code หน้าจอได้เลย นี่คือโปรที่สองครับ โปรส่งท้ายเดือนแปด โปรที่สองนะครับ สมัคร Money Plus ออนไลน์ ศูนย์ศูนย์เก้า เล่นหุ้นแบบไร้ใจทำกำไรไม่ยาก ไร้ใจคือต้องมีวินัยครับ ไม่ใช่เล่นหุ้นตามอารมณ์ ต้องมีความรู้ มีแผน มีวินัยในการลงทุนมากๆ โอกาสทำกำไรยังรออยู่นะครับ โปรส่งท้ายเดือนแปด คือลง Money Plus ออนไลน์ ชมย้อนหลัง Money Plus ออนไลน์ ศูนย์ศูนย์เก้า แถมหนังสือครับ Chart Pattern จากสำนักพิมพ์ Think Beyond นะแถมฟรีหนึ่งเล่ม ลงราคาพิเศษแล้วก็แถมหนังสือฟรีหนึ่งเล่ม สนใจโปรส่งท้าย แปด เดือน แปด เชิญ สแกน คิว อาร์ Code หน้าจอเช่นกันนะครับ นี่เป็นโปรที่สอง โปรที่สามครับ โปรส่งท้ายเดือน แปด อีกโปรหนึ่ง เป็น Money Plus ออนไลน์ ศูนย์หนึ่งหนึ่ง เจาะหาหุ้นพันแกร่ง Super Strong Signal ด้วยสูตรเบื้องต้นในการสแกน สแกนแล้วมาสกรีนกลั่นกรอง นำมาวางแผนการลงทุนนะครับ แล้วก็ใส่วินัยและมุมมองที่ดีในการลงทุนเข้าไปนะมีโอกาสที่จะลุ้นทำกำไรในในตลาดได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ Money Plus ออนไลน์ ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ลง ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ในราคาพิเศษแล้วแถม Candlestick Charting มูลค่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท สนใจเชิญนะครับ สแกน คิว อาร์ Code หน้าจอนะ หรือ ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ สนใจก็เชิญได้เลยครับ